Little Angel ไทย
มาเป็นโจรสลัดกันกันกันมาสิมาเล่นกับฉันฉันฉันออกสำรวจทะเลกันกันกันสนุกกันได้ทั้งวันวันวันหนูเจอชุดโจรสลัดเหรอเยี่ยมเลย ดูสิเบบี้จอห์นพี่เจอลูกโป่งน้ำด้วยล่ะ
เย้
สู่ทะเลกว้างรีบไปไปไปมองเห็นอะไรบ้างไหมไหมไหมดูสินี่คืออะไรไรไรระเบิดลูกใหญ่นี่ไงไงไง
นี่ให้เราเล่นด้วยได้ไหม เราก็มีของเล่นโจรสลัดนะ
ได้เลยมาสิ
เยี่ยมเลย
สู่ทะเลกว้างรีบไปไปไปมองเห็นอะไรบ้างไหมไหมไหมดูสินี่คืออะไรไรไรโจรสลัดคนไม่นี่ไงไงไง
หวัดดี ให้เราเล่นด้วยได้ไหม ดูสิ เราก็มีลูกโป่งน้ำนะ
มาเลย สู่ทะเลกว้างรีบไปไปไปมองเห็นอะไรบ้างไหมไหมไหมดูสินี่คืออะไรไรไรระเบิดลูกใหญ่นี่ไงไงไง
แย่แล้ว
เหล่าโจรสลัดน้อยๆให้ช่วยไหมจ๊ะ
เย้ สู่ทะเลกว้างรีบไปไปไปมองเห็นอะไรบ้างไหมไหมไหมดูสินี่คืออะไรไรไรโจรสลัดโยนระเบิดนี่ไงไงไง
เจ้าบิงโก มาเล่นด้วยกันสิ แย่แล้วกัปตัน สัตว์ประหลาดใต้สมุทรโจมตีเรือของเรา
โจมตีสัตว์ประหลาด
สู่ทะเลกว้างรีบไปไปไปมองเห็นอะไรบ้างไหมไหมไหมดูสินี่คืออะไรไรไรสัตว์ประหลาดตัวใหญ่นั่นไงไงไง
เด็กๆ กัปตันพ่อเล่นด้วยสิ
เย้ โจรสลัดคุณพ่อ
สู่ทะเลกว้างรีบไปไปไปมองเห็นอะไรบ้างไหมไหมไหมดูสินี่คืออะไรไรไรสมบัติใต้ทะเลนั่นไงไงไง
โจรสลัดทั้งหลาย แม้ว่าทุกคนมาถึงเกาะลึกลับแล้วล่ะ
ใช่เลย ดูสิกัปตัน เราเจอสมบัติ
คุณแม่
ว้าวสมบัติน่าอร่อยจังเลยขอบคุณนะที่รัก
เย้ คุณแม่เยี่ยมที่สุดเลย